บริเวณนี้เป็นบริเวณแนวต้าน หลังแท่งนี้เป็น The Final นะครับน้อง ตรงนี้เป็นแนวต้าน หลังแท่งนี้เป็น The Final อ่ะมา ถ้ากราฟได้จุดเข้านะครับ พี่อัยจะเข้า Order Sell นะฮะ ขอขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ ขยับไปที่บริเวณแนวเส้น Grid นะครับ ข้างบนนี้ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านนะครับ แนวต้านนะฮะ พี่อัยว่าไม่น่าจะผ่านเพราะว่าเป็นแท่ง The Final ด้วยนะครับ รอครับ รอ รอได้โซนนี้พี่อัยกดเข้า The Sell นะฮะ มาครับพี่อัยกด โอ้โห ติดล่างอีกแล้ว อ่ะมา ไม่เป็นไรนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าจะไม่ผ่านแนวนี้ เพราะว่าแท่งนี้เป็น The Final นะครับ แล้วแรงซื้อหมดนะฮะ กดเข้า Order Sell แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ ไปกดที่เส้นสีฟ้าแต่ติดล่างนะครับ ก็ต้องมาลุ้นเอานะฮะ นี่นะครับ มีกรอบการวิ่งที่ชัดเจนนะครับ เอาครับ พี่อัยว่ามีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงแล้วนะครับ เป็นไปตามคาดครับ การเทรดมันไม่ได้มีความลับอะไรมากมายนะครับ มองแนวต้าน แนวรับ มองกรอบการวิ่งให้ ให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็ เข้าตาม เทคนิคนะครับ อย่านอกลู่นอกทางแค่นั้นเอง เอาครับ วินไปสวยๆ ลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีนะครับผม